ตั้งขาหมูให้เปื่อยก่อน พอขาหมูเริ่มเปื่อยถึงเราใส่เครื่องแกงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ผมใส่ส้มแขกไปเลยครับ สักสี่ห้าชิ้น น้ำล้างครกครับ ถ้าไม่ใส่มันไม่หรอย ผมจะปรุงรสไปเลยครับ เกลือประมาณนี้ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณนี้ครับ แป้งหวานประมาณนี้ครับ ใครไม่กินไม่ต้องใส่ครับ ชิมรสชาติเลยครับ ว่าขาดอะไรมั่ง เดี๋ยวผมเติมน้ำปลาไปว่ารอบนี้ ใส่ไปเลยครับ ว้าย หรอยแล้วพี่น้องเออ มื้อนี้ รสชาติได้แล้ว หมูก็เปื่อยดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ผักลงไปเลยครับ วันนี้ผมมีใช้เป็นสายซิมครับ หรือว่าผักกวางตุ้ง โอ้ หญิงอยากกิน โอเค ใส่กันเลยครับ ผมแกงหม้อเติมอิดวันนี้ เพราะว่าไว้กินต่อเช้ากันหน่อย พาโอไปทำงานกัน โอเค ผักเริ่มสุกแล้วพี่น้อง อย่าเลยนะ หรอยแล้ว เดี๋ยวผมก็ใส่ส้มนาวไปเลย แล้วก็ดับไฟ พร้อมรับประทานครับผม